อ่าสวัสดีครับผมนี่เลยนะครับวันนี้ครับผมก็จะมีตัวอ่านี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอ่าไม้กลองนะครับของยี่ห้อ OverSpeed นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้กลองแบบสีนะครับผมก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์ ห้า เอ นะครับผมเป็นเบอร์ ห้า เอ นะครับอ่าก็จะมีสีตามนี้เลยนะครับ มีสีม่วง สีชมพูนะครับ สีแดง สีดำแล้วก็สีเหลืองนะครับผมอ่าตัวไม้ก็จะเป็นแบบเป็นคู่แบบนี้เลยนะครับผมนะอ่าน้ำหนักดีนะครับผมนะก็เหมาะเอาไว้ใช้ซ้อมนะครับ ผมเอาไว้ใช้ตีกลองชุดกลองต่างๆได้นะครับ ผมว่าตัวนี้นะครับอ่าก็เจ้าไม้กลองนะครับผมนะอ่าตัวนี้นะครับผมนะของ OverSpeed นะครับก็จะอยู่ที่คู่ละอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ผมมันก็จะมีสีนี่เลยนะครับ ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ผมก็ลูกค้านะครับ ผมนะสนใจเป็นสีไหนนะครับ ผมนะก็สามารถอ่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนะว่าอยากได้เป็นสีอะไรแบบไหนนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ทางร้านเรามีไม้กลองนะครับ ผมและหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ ผมแล้วก็สามารถทักมาสอบถามกันดูได้นะครับ ผมอ่าโอเคนะครับ ผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผม